Sitting in there chucking.
ทางขึ้นเจดีย์ วัดอุโมงค์
I went to their house again.
ตอนนี้เรากำลังจะลงแล้วนะครับ ตะกี้ขึ้นไปเดินรอบสามรอบมาแล้วครับ
Food and everything.
เรามาดูบรรยากาศนะครับ นั่นนะครับ น้องดีว่ากับ เฮชูนะครับ ด้านหลังเป็น เจตูนนะครับ กำลังเดินลงมาครับ ดูบรรยากาศไปนะครับ วัดอุโมงค์นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ นี่ครับ เรากำลังเดินลงมานะครับ นั่นขนาดน้องดีว่านะครับ ยังดูโทรศัพท์ไปด้วยเลยครับ เสร็จแล้วครับ น้องดีว่ามาให้อาหารปลานะครับ แล้วก็ให้อาหารนกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดอุโมงค์นะครับ ตรงนี้โบสถ์ใช่ป่ะ
เออ โบสถ์ที่โอเนบวช
โบสถ์ที่วัดอุโมงค์นะครับ จังหวัดเชียงใหม่
ห้าโมงแล้วไปเร็ว
สุดยอดเลยครับ แบบเรียบง่ายเลยครับ อุโบสถนะครับ โอเคครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับ อุโบสถที่วัดอุโมงค์นะครับ บรรยากาศ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ